เมื่อก่อนเนี่ยพี่ศักดิ์เดือนหนึ่งแทงปาล์มได้กี่ครั้งครับ
ก็20 วัน1ครั้งแต่เดี๋ยวนี้ตัดได้ทุกสัปดาห์
หมายความว่า1 เดือน4 ครั้งเลยเหรอครับ
4 ครั้งถูกต้องครับผม ผมเทียศักดิ์บุญทองจากอำเภอชัยบุรีสุราษฎร์ธานีสวนปาล์มน้ำมันของผมแปลงนี้อายุ 5 ปี ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าปุ๋ยมาหลายยี่ห้อดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่หลังจากผมใช้เทคโนกรีนและไบโอกรีน ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมา 1 ปีแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าประทับใจเพราะเทคโนกรีนและไบโอกรีนดึงปุ๋ยที่ผมใส่มาตั้งหลายปีขึ้นมาใช้ได้ดูลูกเลย มันพิสูจน์ความจริงว่าลูกนี้คือเทคโนกรีนเขาช่วยดึงธาตุอาหารที่ ในดินของผมขึ้นมาที่ผมใส่ไป และทำให้เกิดความสมบูรณ์กับดิน ดินร่วนซุยดี แล้วก็ใบปาล์มผมก็สวยมาก มันทำให้ดินสมบูรณ์แล้วก็ดึงปุ๋ยขึ้นมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว
แล้วเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาใช้ไบโอเทคโนกรีนเนี่ยนะครับมีปัญหาทางด้านไหนครับ
ก็ใส่ปุ๋ยเคมีนานๆแล้วก็ดินแข็งครับแล้วก็ผลผลิตมันก็ทรงตัวคือต้นทุนเราสูงแล้วก็ผลผลิตลูกจะเล็กลงเล็กลงนิดนึงแต่หลังจากใช้เทคโนโลยีทำให้ลดต้นทุนการผลิตได้มากและก็มีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถตัดได้ทุกสัปดาห์นี่คือความสุดยอดของเทคโนโลยีและไบโอกรีนครับ
แล้วไบโอกรีนเทคโนกรีนพี่ศักดิ์ใช้ปริมาณยังไงครับ
ก็1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรครับฉีดไปที่บริเวณดินทั้งหมด
แล้วหลังจากใช้ไบโอเทคโนกรีนเนี่ยกี่วันครับถึงเห็นผลแบบนี้ครับ
15 วันอย่างสูงครับก็จะเห็นว่าดินเราเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใบปาล์มก็ดูขึ้นมาได้มากขึ้นครับ
อย่างทลายหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณกี่กิโลครับพี่
ก็ทลายนี้ประมาณ30แล้วครับ
30นะครับแล้วก็ที่ได้ผลผลิตเยอะสุดน้ำหนักสูงสุดของต่อทลายนี่เท่าไหร่ครับ
ครับ สำหรับแปลงนี้ประมาณ40 กิโล
40 กิโลครับบางแปลงนี่ถึง50เลยใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าปาล์ม10 กว่าปีขึ้นก็ได้50 กิโลขึ้น
โอ้โหพี่ศักดิ์ครับที่พี่ศักดิ์ถืออยู่นี่อะไรครับ
ไบโอกรีนและเทคโนโลยีที่ผมใช้มาเกือบ1 ปีแล้วครับ
อ๋อตัวที่ทำให้ผลผลิตปาล์มนี่เพิ่มขึ้นขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับลดต้นทุนได้มากเลยมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีความสุขที่ได้ใช้แล้วก็ได้อยากบอกต่อแล้วก็บอกต่อหลายคนแล้วครับ
ประหยัดการใช้ปุ๋ยไปเยอะไหมครับพี่ศักดิ์
ก็เยอะมากครับเราใช้ปุ๋ยแค่ 20-30% ก็พอแล้วถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีแต่เราใช้อินทรีย์ร่วมจะได้ดีดีมากเลย
โอ้โหอยากให้บอกชาวเกษตรกรที่ปลูกปาล์มอยู่ครับว่าอยากจะแนะนำยังไงบ้างครับ
การลดต้นทุนนี้ให้มากด้วยเทคโนโลยีและไบโอกรีนเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมใช้มาแล้วก็ประทับใจและมั่นใจขนาดปาล์มแปลงนี้ผมใช้และก็ตัดได้ทุกสัปดาห์ท่านคิดดูว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่สามารถตอบโจทย์เราได้ขนาดนี้ถึงรายได้และความประหยัดครับผม
โอ้โหเมื่อก่อนนี้พี่ศักดิ์เดือนหนึ่งแทงปาล์มได้กี่ครั้งครับ
ก็20 วัน1ครั้งแต่เดี๋ยวนี้ตัดได้ทุกสัปดาห์
ตัดได้ทุกสัปดาห์หมายความว่า1 เดือน4 ครั้งเลยเหรอครับ
4 ครั้งถูกต้องครับผม
โอ้โห
ทุกท่านครับถ้าต้องการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้กับต้นปาล์มของท่านและต้นไม้ทุกๆพันไม้ใช้เทคโนโลยีและไบโอกรีนเท่านั้นเราสามารถจะเพิ่มรายได้แน่นอนครับผม